สวัสดีครับทุกคนครับ ในขณะที่หลาย ๆ ประเทศนะครับกำลังดำเนินมาตรการในการเปิดประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่อการธุรกิจการทำมา ค้าขายต่าง ๆ นะครับ แต่มีประเทศประเทศหนึ่งนะครับที่ดำเนิน การสวนทางกับหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่ส่งผล ต่อภาพรวมของทั่วโลกได้มากที่สุดประเทศหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งก็คือประเทศจีนครับ ประเทศจีนเนี่ยจริงๆเป็นต้นตอของการระบาดของเชื้อสายพันธุ์อู่ฮั่นนะครับ สายพันธุ์แรกของโควิดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนนะครับ มีผู้ติดเชื้อไปเนี่ยแค่ 97,000 คนนะครับ ไม่ถึงแสนคนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ รวม 4,600 คน นะครับ ประเทศไทยก็นำประเทศจีนไปมากแล้วนะครับ หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกที่มาทีหลังก็แซงไปไม่เห็นฝุ่นแล้วนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับ ประเทศจีนมีมาตรการในการทั้งตรวจโควิดนะครับ สกรีน แล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ย ค่อนข้างคุมเข้มนะครับ เวลามีการระบาดในสถานที่สถานที่หนึ่งเนี่ย รัฐบาลเขาก็จะล้อมปิดเมือง นะครับ แล้วก็มีการตรวจจนมั่นใจว่าบริเวณนั้นเนี่ยปลอดจากโควิดจริง ๆ เคยมีข่าวนะครับ มีการปิดนะฮะ ดิสนีย์แลนด์นะครับ เพื่อที่จะกักคนเนี่ยร่วม 30,000 รายเอาไว้นะครับ เพื่อตรวจโควิดให้เสร็จก่อนถึงจะปล่อยกลับบ้าน ซึ่งมาตรการเหล่านี้นะครับ ที่เข้มข้นเหล่านี้ ถ้าไม่ใช่ประเทศจีนก็คงจะดำเนินการลำบาก ประเทศที่ประชาชนค่อนข้างมีสิทธิ์มีเสียงมากๆเนี่ย อย่างในยุโรปฝั่งตะวันตกเนี่ย เขาจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนมาประท้วง แต่อย่างประเทศจีนอย่างที่ทราบนะครับ มีรัฐบาลเข้มแข็ง นะครับ ก็คงไม่มีประชาชนกล้ามาที่จะเรียกร้องสิทธิอะไร ทีนี้นะครับ มาตรการของประเทศจีนเนี่ยนะครับ ตอนนี้คือไม่ให้คนเข้าไม่ให้คนออกนะครับ จากประเทศนะครับ การจะเดินทางเข้าประเทศเนี่ยต้องมีการขออนุญาตเป็นรายๆไป และมีความจำเป็นจริงๆ นักท่องเที่ยวห้ามเข้านะครับ แล้วก็ประชาชนของเขาเองเนี่ยรัฐบาลจีนก็ไม่อนุญาตนะครับ ให้ออกไปเที่ยวนะเพราะเนื่องจากเขามองว่า ตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกยังไม่นิ่ง มีการระบาดเยอะ และประชากรของเขานะครับ ตก 1,300 ล้านคนเนี่ย ตกเป็นประมาณ 20% ของคนทั้งโลก ถ้าเขาปล่อยให้คนของเขาเดินทางออกไปทุกที่แล้วกลับมา ก็มีโอกาสที่เขาจะคุมโควิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะมองอยู่2อย่างนะครับ ที่เขาจะเปิดประเทศของเขา 1 คือ มาตรการในการฉีดวัคซีนทั่วโลกนะครับ ย้ำว่าทั่วโลก เพราะเขามองว่าคนของเขา ถ้าออกไปก็ออกไปทั่วโลก กลับมาก็เอาเชื้อจากทั่วโลกกลับมา ซึ่งตอนนี้ มาตรการทั้งโลกนะครับ ในการฉีดวัคซีนเนี่ยต้องบอกว่ายัง ไม่ถึงครึ่งเลยนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่คนของจีนเนี่ยออกไปจะมีการติดเชื้อค่อนข้างสูง นอกจากการมาตรการในการฉีดวัคซีนทั่วโลกแล้วก็ยังดูจำนวนอัตราการเสียชีวิตของคนทั้งโลกจากโควิด ปัจจุบันเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 2% เขาจะคอยดูว่าค่าเฉลี่ยของการอัตราการเสียชีวิตเนี่ยมันค่อยๆลดลงหรือเปล่า รัฐบาลจีนบอกว่าต้องการให้ลดลงเหมือนกับการเสียชีวิตจากไข้หวัดทั่วไป ต้องบอกว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเชื้อโควิดไม่เหมือนไข้หวัดที่เป็นแค่เชื้อในตามฤดูกาลเป็นบางพื้นที่ เชื้อโควิดเป็นเชื้อที่ pandemic ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นหมายความว่ามาตรการแบบนี้นะครับก็ต้องทำใจว่า คนจีนนะครับซึ่งก็คือเป็นฐานลูกค้าของ ทุกๆประเทศทั่วโลกเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะลดลงไป หมดเลยนะครับเรียกว่า 20% โดยเฉพาะบางประเทศที่เพิ่ง ทัวร์จีนโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยก็ต้องทำใจผู้ประกอบการนะครับอย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า6เดือนถึงปีหนึ่งเนี่ยกว่าจะมีนโยบายเปลี่ยนแปลง ให้คนออกนอกประเทศได้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ให้บริการนักท่องเที่ยวจีนนะครับก็ต้องวางแผน ในการทำธุรกิจให้ดีนะครับเนื่องจากว่าทัวร์จีนยังมาเมืองไทยไม่ได้ธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวของการโรงแรม อาจจะต้องหาลูกค้ากลุ่มอื่นๆนะครับแต่ส่วนธุรกิจที่มีการค้าขายสิ่งของกับจีนเนี่ยก็ยังน่าจะทำได้อย่างดีอยู่ นะครับก็ข้อมูลแบบนี้นะครับเช่นเคยถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ